สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel นะคะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิกนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมารีวิวนิยายเรื่องหนึ่งนะคะ ของคู่ ship Lumark นั่นเองนะคะ อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมาหลังๆมาเป็นแทเต็นกับ Lumark นะคะ ก็คือง่ายๆค่ะ แทเต็นคือเห็น moment ในคอน ญี่ปุ่นกับคอนเกาหลีนะคะ ในคอน SM Town 2022 นะคะ ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันศุกร์ค่ะ จะมารีวิวคอนแล้วก็ moment ต่างๆของคู่ ship ออเตนว่าเฮ้ยมีคู่ไหนบ้างที่แบบโผล่มาในคอน SM นะคะ ส่วน Lumark คิดถึงน้องลูคัสมากก็คือวันนั้นๆที่น้องอัพ IG คือแบบเฮ้ยดีใจมาก พอรู้ชื่อเพลงรู้ความหมายคือแบบ <sighs> ลูคัสครับแม่ก็คิดถึงลูกนะครับเลยเนี่ยนะคะ คืออยากให้ moment Lumark เนี่ยคือกลับมาอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ค่ะเขาก็มารีวิวคู่ ship Lumark นะคะ วันนี้จะเป็นนิยายเรื่องนึงนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเจอในจอร่าแล้วอ่านแล้วสนุกมากคือแบบว่า มันดูความน่ารักอะน่ารักไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นความน่ารักที่ความเดือดแบบว่า ระหว่างเจ้านายกับเด็กฝึกงาน ดูจะดูงงๆใช่ปะล่ะทุกคน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์และกด Subscribe นะคะ ช่องนี้ค่ะ ช่อง Uru Channel นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ อยากให้เรารีวิวคู่ไหนระหว่างมีแฮเต้นจดแจเต้นจอนเต้นนะคะออเต้นคือ ship ออเต้นมา Lumark อย่างเล่นเจโดจอนอิดอะไรสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็มารีวิวนิยายฟิกเรื่องหนึ่งนะคะ ในจอระดานะคะหน้าปากกาคือดีจีนะคะ ชื่อเรื่องว่า Cause Lumark นะคะทุกคนจะงงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้เกี่ยวกับดูคำอธิบายนิยายนั้นก็คือ ก็แค่เด็กฝึกงาน งงนะสิเรื่องนี้มี 22 ตอนด้วยกันนะคะทุกคนอาจจะงงอ้าวพี่อ่านถึง 17 แล้วนะคือจริงๆอ่านจบตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่ากลับมาอ่านซ้ำแล้วก็ยังค้างอยู่TikTok 17 อยู่เลยนะคะ ทุกคนเรื่องนี้เกี่ยวกับว่าคุณรามินนะคะ คือเป็นเจ้านายของบริษัทนี้นะคะ เป็นคือจริงๆอ่ะเป็นลูกประธานลูกชายประธานนี่แหละ แต่ว่ามาทำงานแบบว่าจากพนักงานธรรมดาเป็นหัวหน้าฝ่ายไอทีหรือเปล่านะน่าสิ นะคะ ก็จะมีมาก่อนนะคือน้องลูกน้องมาร์กนั่นเองนะคะมาก่อนก็จะแนะนำว่าสวัสดีครับผมชื่อมาก่อนนะคะว่าผมเป็นเด็กฝึกงานที่นี่นะคะ มีพี่คนนึงจะให้ผมมา add ไลน์คุณรามินนะครับคือผมเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานที่นี่แล้วก็กรุณาหาคนที่ข้ามถนนให้ผมด้วยครับ อ้าวหาสักครู่นะคะ ทุกคน รู้รหัสหมดแล้วมั้ง นะคะ ไปเกี่ยวกับว่าเฮ้ยสวัสดีครับผมชื่อมาก่อนนะครับ แต่ว่าผม ขนมไม่เป็นนะครับใครได้ช่วยหาผมหน่อยแล้วคุณรามินบอกว่าพูดจบหรือยังคือคุณรามินเนี่ยเขาจะแบบ strict นิดนึงเรื่องการมารยาทของการทำงานและการพูดเนาะเวลาพูดเวลามาก่อนจะพูดอะไรเนี่ยคุณรามินก็จะขัดพูดดีๆนะคะมันบอกว่าผมเพื่อนเล่นคุณเหรอผมเป็นหัวหน้าของคุณนะผมสามารถเซ็นไม่ให้คุณผ่านการฝึกงานได้อะไรอย่างนี้นะคะบางคนบอกว่าเฮ้ย อะไรก็แค่แบบว่า คุยปกติกับว่าหาคนเดินข้ามถนนไม่ได้หรอคือคุณรามินเนี่ยเขาก็มันผลแบบนิสัยอย่างหนึ่งคือปากแข็งนะคะรู้ใจตัวเองแหละแต่ความปากแข็งเป็นเหตุสังเกตได้เนาะก็เลย ก็ใช้คุณน้องมาก่อนว่าไปถามชื่อ ซื้อชานมไข่มุกให้คุณรามินนะคะแล้วมาก่อนถามว่า ชาไข่มุกสีทองหมดเป็นชาไข่มุกธรรมดาได้ไหมบอกได้กินได้แล้วก็คุยกันทำไมชอบกินชานมไข่มุกแล้วคุณรามีเขาสติ๊กเรื่องการคำพูดต่างๆด้วยเนาะทุกคนก็แบบว่ารับประทานหรือดื่มโอ้โห ถ้าฉันเจอแบบนี้แล้วฉันก็สนว่าก็เอ้ย เวลางานฉันพูดได้แต่ว่าเวลางานฉันก็แบบพูดปกติได้ไหมอะไรอย่างนี้ นะคะเดินกันไปเดินกันมาแต่ว่าพอตอนเลิกงานคุณรามินไม่รู้ว่านั่นคือน้องมาก่อนที่ข้ามถนนไปเป็นจริงๆ กลัวแบบว่าสุดๆแต่สาเหตุอะไรที่ทำให้คุณรามินชอบน้องมาก่อน มันหลายตอนมันเขียนแบบ ในแต่คนนี้เขียนแบบว่าเฮ้ยมันจะมูดเรื่องไปเรื่อยๆมันจะเริ่มคลายปมว่าเฮ้ยสรุปเนี่ยคุณมาก่อนนะก็คือไม่ใช่คุณมาก่อนน้องคุณรามินเนี่ยชอบน้องมาก่อนได้ยังไงและน้องมาก่อนนะเป็นพิชิตใจอะไรให้คุณรามินแบบว่ารักเรานะคะแต่ว่าจะมีแบบบางตอนเริ่มบอกว่าจะมีดึงดราม่านิดนึงอะไรอย่างนี้คือแบบว่า แกเลยจะบอกว่าสังคมไทยเราอะ จะพูดได้ปะอะ ตอนเนี้ยการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันอะมันยังแบบผ่านแล้วก็จริงแต่ว่าฉันอะ ก็ภาวนาว่าเฮ้ยกฎทะเบียนสมรสแบบเท่าเทียมกันอะประเภทเดียวกันอะให้มันผ่านเถอะแบบผ่านเข้าไปข้างในข้างในข้างในไปอีกอะ ฉันว่ามองประมาณอ่ะเป็นอะไรฉันละเราอะมองประมาณว่าเฮ้ยการสมรสเท่าเทียมกันอะมันดีนะเว้ยคือเวลาจะทำอะไรอะมันก็ต้องแบบว่า สมมติว่าเรามีแฟนเป็นผู้หญิงเนาะแล้วเราเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย คนที่ต้องอนุมัติก็คือแฟนเราที่เป็นผู้หญิงด้วยกันไม่ใช่ว่าต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่หรือไม่ก็ เซ็นคนนู้นเซ็นไม่ได้นะคะคนนี้เซ็นไม่ได้เขาต้องเป็นพ่อแม่อย่างนั้นแกเขาเป็นแฟนกันเขาเป็นคู่ชีวิตกันเขาแกก็ต้องจดทะเบียนสมรสเราต้องจดให้เขาให้เป็นกรรมสิทธิ์แทบทุกอย่างนะเว้ยคือเป็นฉันอะเห็นข่าวมาฉันก็เป็นกำลังใจทุกครั้งลุ้นทุกครั้งว่าให้กดทะเบียนสมไอ้จดทะเบียนสมรสกฎหมายเนี้ยจดสมรสเท่าเทียมกันอะผ่านสักทีก็จะคล้ายๆเรื่องนี้เหมือนกัน นะคะว่า คนอื่นนะเขามองว่าไอ้แบบขอใช้คำหยาบนะไอ้เหี้ยชายละชายแล้วกันแล้วมันจะอยู่ยืนคงของพันได้ไหม แกอย่ามองสติ๊กว่าเพศอะต้องเป็นชายหญิงเสมอไปเว้ยชายชายก็มีหญิงหญิงก็มีกระเทยก็ทบกระเทยคบกับทอมกระเทยคบกับผู้หญิงก็มีเพศไหนไม่สำคัญเขาก็รักกันได้จ้ะไม่ใช่แบบว่าต้องแบบเอ้ยผู้ชายต้องแบบคบกับผู้หญิงต้องแบบนู่นนี่นั่น no สังคมตอนนี้ก็คือเพศไหนได้หมดไอ้ทำไมดูเดือดจังนะก็คล้ายๆเรื่องนี้เหมือนกันแบบว่า ไม่ใช่เหมือนจะ spoil ตอนหลังๆเนาะว่ามีกลุ่มแชทที่จะไม่มีคุณรามินนะคะก็บอกว่าเฮ้ยทำไมต้องชอบเพศเดียวกันทำไมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณไลเตอร์คะถ้าเราพูดเลิกเกินเลยอะไรก็จะนะก็เตือนสตินิดนึงพอดีเราอินนะคะกับเรื่องนี้มากเลยนะคะจะบอกว่าสนุกจริงๆทุกคนแล้วว่ามี special ที่แบบว่าน่ารักมากนะคะแต่คุณเราเอาจริงๆนะเรา spoil ให้อยู่ช่วงหนึ่ง คุณรามินเขามีชื่อเล่น ให้น้องมาเกาะเป็นคนเรียกแบบเรียกเนาะคนอื่นเขาเรียกคุณรามินคุณรามินคุณรามินแต่น้องมาเกาะสิ่งที่พิเศษคือการได้เรียกชื่อเล่นของคุณรามินชื่อนั้นไปหาตอนเอาเองเลยค่ะว่าชื่อเล่นชื่อนั้นชื่ออะไรใครที่เคยอ่านแล้วเงียบเงียบ เงียบไว้นะเงียบเงียบไว้นะใครที่ไม่เคยอ่านอ่านให้จบแล้วเขาจะมีเฉลยว่า คุณรามินชื่อเล่นชื่ออะไรใครเคยอ่านแล้วก็ เงียบไว้นะจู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 ไว้ จูจูไว้เลยดูไว้เลยนะคะ นี่ค่ะนี่คือนิยายฟิก Lumark นะคะเรื่องคอร์ส Lumark ทุกคนแบบว่าตอนนี้นะคะเราอันนี้พูดจากใจเลยตอนนี้เราหลังจากที่ทำงานเรา <laughs> ฝึกคอร์สภาษาอังกฤษสอบโทอีกค่ะเพราะเราต้องไปเราตอนนี้เริ่มหาทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วนะคะอันนี้คือความฝันอีกอย่างหนึ่งของเราคือการจากการทำ YouTube แล้วก็การไปเรียนต่อต่างประเทศไม่ใช่แบบว่ามันส่วนหนึ่งแล้วการที่แบบเราติ่งเกาหลีเนาะอีกส่วนหนึ่งอยากได้ความรู้การที่แบบออกต่างประเทศการใช้การแบบว่าไปต่าง ประเทศนี้เรียนยังไงไปทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนั่นเองนะคะทุกคน เอาละค่ะจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะใครที่มีนิยายที่คุณอ่านแล้วบอกว่าเฮ้ยอยากให้เรารีวิวสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยหรือ writer คนไหนอยากให้เรารีวิวก็สามารถคอมเมนต์หรือว่า add ไลน์ได้นะคะเราก็ทิ้ง add ไลน์ไว้นะคะในคลิปเดี๋ยวเราหลังๆเริ่มไม่ทิ้งแล้วนะคะเริ่มจะไม่ทิ้งแล้วเริ่มจะไม่ทิ้งแล้ว ก็เดี๋ยวน่าจะกินคลิปนี้น่าจะเป็นคนน่าจะทิ้ง ID ไลน์ไปนะ add ไลน์เรามาได้แล้วก็ทักมาบอกว่าช่วยรีวิวเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ทักมาได้ค่ะเรารีวิวให้ ฟรีอยู่แล้วนะคะทุกคนแพ้เต้นแจเต้นโดเต้นรอสักประเดี๋ยว ต้องมีสักวันแหละที่ฉันจะต้องไปรีวิวแจเต้นโดเต้นแจเต้นให้ได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ